หัวหน้าทีมงานครับวัยรุ่นกองเงา
ไปพันไงนะ
นี่ครับ ขึ้นฐานใหญ่มากฐานหน่อยก็ลงขึ้นลงฐานหน่อยเออขึ้นฐานหน่อย ขึ้นหางยาวเหมือนกัน หางไว้ลำปอได้พี่น้อง วันนี้หางไว้ลำปอ
โอ้เป็นมาตั้ง
ต่ออยู่ได้ครับ ปกติเทศกาลก่อนเขาพรรษาเพราะว่าตาสิพี่ เพราะว่าตาบ้านใดเนาะ ไปเล่นไปมวนไปเสือนน้ำพี่น้องเจ้าภาพทั้งเพิ่น ปีนี้ สองปีมาแล้วบ่ได้มีหยังเลย ถ้าโควิดมาพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องก็เห็น เหตุทางยังเคลียร์เนาะ คลิปกองเงาครับ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ติงชิงยัก
โรคภัยไข้เจ็บหลายนะครับ ได้หันมาใส่แนวนี้ อ้าว
มาเล่นมามวนมาซื้อน้ำพีน้ำนองเอา
เวลาเวลาศูนย์เวลา
อ่ะ พร้อมแล้วครับ นะกรรมการ
ศูนย์เวลา
เอา เบิ่งน้ำกันรุ่นน้ำกัน สอบาเบอร์ขอให้ทีมงานจงโชคดีอากาศนิ่งแล้ว สามสองหนึ่งไป ที่นี่เลย
ไฟอ่อนบังไฟอ่อนยอดพี่น้องติ้วเลย
เอกเอก
เฮ้อ เกี่ยวแล้วแมบ
เรียบร้อย เบา
ไปขึ้นสุดเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้ยเบาเบาครับเบาคักแน่ แมบแมบเป็นจังหวะครับ แมบแมบเป็นจังหวะไปเริ่มกุ้มควนหมดละ
มันคือจมแต่ละวันถือล้มแล้ว
หยิบมาทางยายเอกก็ขึ้นครับ
เบาได้อยู่ ไปปากขาวๆก้อนใหญ่ๆ
สิทำเต็มได้อยู่ดอกพี่น้อง ขี่ไล่หลายกว่า
มาเป็นตะเข็บก้อนขาว ก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่ง
ติดจุดขึ้นมาแล้วครับ อ่าบุญหลุนเบื้องน้ำกัน พี่น้องไฟอยู่ของเป็น
หลุดดอนลงมาเป็นก้อนขาวใหญ่อีกสั้นหนึ่ง
มันแมบแมบลงแต่ที่เลือด
ตะเข็บเป็นเส้นเป็นทาง
ถิ่มตาบ้าเลยเห็น
ฝาขาวไล่ๆบางๆ
โอ้
ขาวแก้ง หลุดลอยลงมาฝ่าน้ำเงินพื้นเดียว
อ้าว
เกินตามลมปิวตามลม ขวางดีเหลือเกิน
แห่งตีแห่งด
ช่องนี้ว่าง
<laughs>
ไปไหม ดุลพินิจ
นะ
วิทย์ตั้ม
แปดสิบหก
แปดสิบหกคะแนน
หนึ่งนาทียี่สิบหกวิครับ โอ้ย้อนแสงทางนี้
เลยน้องคุณ เอาได้ไป
อ่ะ แต่งดีแต่งงาม
เอาเลี้ยวแล้วบ่บ่ได้เฮ็ดดอกต้อนั่น
<laughs> เอามันเหลือหลายดอก
แต่งให้ดีแต่งให้งามเอา บังไฟลมแห้ง
มีล่มครับ
เอาเจ้าของบ่อยู่จักบาง
ล่มเป็นตัวแปรแห้งมานี่
บังไฟพร้อมคนพร้อม
ฮะ
ขอให้ทีมงานจงโชคดีเฉยหนองคุณสามสองหนึ่งไป
อืม
โอ้ย
โอ้ยล่ำดาบเว้ย
จะมาแห้ง
เต็มดังเลย อ่ากลุ่มควันพี่น้อง
ฝาหัวแย้มเปิด
ปิด
ควันยังบ่ทันเบิด
ยังเป็น
ควันเก็บบางๆ
ควันยังเบิดนะครับยังบินได้อีกอยู่
เอาเหลือเกิน เคลื่อนโตตามลมปิวตามลม
แม่เป็นจังหวะจังหวะนะครับพี่น้อง
ยังแคบยังแคบ
มาน้ำกุมควันครับมันมากุมควัน
โอ้
โอ้เห็นชัดเจนครับลงมาน้ำกุมควันนั่นแหละวิวเบาครับเบา แต่ว่าลงเร็วครับ
เร็วเนาะ
ขวางขวางลงมา
เห็นตัวใหญ่
เอกเห็นยืนปะ
เห็นเห็น
อ่า
ใส่หัว
เบาแต่ว่าถิ่มช่วงองค์
ตัวใหญ่เหลือเกิน
นะ โอ้
ฝ่าน้ำเงินพื้นเดียว
ถิ่มช่วงแห้งโพดมันกวงแล้วก็ลงทวนลงทวนเลย มันตีวงนี่โพด
หลอดลงมา
มันมันมาจวดขึ้นไปเลยเนาะ
แมน โอ้
ฝาขาว
นี่ฝาขาวแล้วนี่
เก็บบางๆก้อนใหญ่
ลงเร็วลงเร็ว
ๆลงมาเป็นขาวอีก หลุดรอดลงมา
ไป ไปใหม่ละ
ขวางเก่า องศาตาม วิดตึง
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดคะแนน